ประธานผมเทวฤทธิ์มณีฉายสมาชิกวุฒิสภากลุ่มสื่อสารมวลชนจังหวัดสมุทรสงครามนะครับก่อนอื่นนะครับผมต้องขอขอบคุณท่านประธานแล้วก็ทางวิพุทธแล้วก็ทางเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับที่หนึ่งก็คือให้บรรจุญัตตินี้เข้าที่ประชุมนะครับสองก็คือให้เลื่อนญัตตินี้ขึ้นมาพิจารณาก่อนผมคิดว่านี่คือแสดงให้เห็นถึงความใจกว้างของท่านสมาชิกและท่านประธานแล้วก็ทางวิพุทธด้วยนะครับ ก่อนอื่นผมขออนุญาตเล่านะฮะที่มาที่ไปของของญัตตินี้ก่อนเข้าจะสู่เรื่องประเด็นเรื่องญัตติเนี่ยครับ ผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าผมเข้าใจแล้วก็ เห็นใจนะครับกับเพื่อนสมาชิกทุกคนนะครับที่ โดนเรียกในขณะนี้เดี๋ยวสไลด์ไว้ก่อนก็ได้ครับผมขอบคุณมากเลยครับ โดนเรียกในขณะนี้นะครับผมเห็นกระบวนการที่ ไม่เป็นธรรมที่เกิดขึ้นนะฮะผมได้พูดในทุกวาระที่ ที่ได้มีโอกาสได้พูดนะครับว่า กระบวนการไม่ว่าจะเป็นการไปปิดหมายนะฮะแล้วก็ให้สื่อไปเปิดเผยเนี่ยผมคิดว่าอันเนี้ย ไม่เป็นธรรมนะครับซึ่งผมเองเนี่ยก็เคยมีประสบการณ์โดนเรียกเหมือนกันแต่ผมไม่ได้ถูก แปะหมายอย่างนั้นนะครับผมคิดว่ากระบวนการแบบนี้ถ้าหากว่าเป็นธรรมมันควรจะเป็นกระบวนการที่มีมาตรฐานเดียวกันนะครับหรือแม้กระทั่งกระบวนการที่ผมได้อภิปรายนะฮะผมคิดว่าผมเป็นคนแรกๆที่อภิปรายเรื่องกระบวนการที่ ดี เอส ไอ นะฮะซึ่งมีส่วนที่เกี่ยวข้องกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมอย่างเลี่ยงไม่ได้นะฮะที่เข้ามาดำเนินคดีในคดีนี้นะฮะแล้วก็ มันยังผลต่อหลักการในรัฐธรรมนูญที่พวกท่านไปร้องนะครับผมคิดว่าหลักการเนี้ยเป็นหลักการมูลฐานที่ผมเอามาเสนอเป็นญัตตินี้นะครับการเข้าไปแทรกแซงตรงนั้นนะฮะมันกระทบนะฮะต่อการปฏิรูปที่เรามีมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ในเรื่องของการที่กระบวนการในการตรวจสอบการจัดการเลือกตั้งมันควรจะเป็นการที่กระทำโดยองค์กรอิสระซึ่งตอนนั้นเราก็ตั้ง กกต.ขึ้นมานะฮะและกกต.ก็ควรจะเป็นบทบาทนำนะฮะไม่ใช่ว่าจะเอาคนหรือองค์กรหน่วยงานที่สังกัดอยู่ในกระทรวงฝ่ายบริหารมานะครับซึ่งมันจะกระทบต่อเรื่องของความเป็นธรรมแล้วก็ความ อิสระในการดำเนินงานนะครับผมก็อภิปรายไปในวาระแรกๆแล้วนะครับ เหล่านี้นะครับเป็นมูลฐานหลายๆเรื่องนะครับที่คิดว่าเป็นที่มานะฮะต้องเรียนว่าญัตติเนี้ยฮะไม่ได้ผมใช้อัตวิสัยตัวเองไม่ใช่นะฮะแต่ผม เอ่อเอาเหตุและผลนะฮะของเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะฮะที่ได้ไปร้อง ไปเรียกร้องไปต่อสู้เรื่องความยุติธรรมเรื่องของการไม่ต้องการให้มีการแทรกแซงต้องการคงไว้ซึ่งหลักความเป็นอิสระในการตรวจสอบนะฮะต่างๆหรือแม้กระทั่งนะฮะเพื่อนสมาชิกนะฮะได้กระทำการลาออกนะฮะจากวันจากกรรมาธิการตรวจสอบประวัติของผู้เสนอชื่อเป็นปปช.ในวันที่แปด เมษายนโดยใช้เหตุผลสำคัญเลยก็คือเรื่องของหลักการว่าด้วยเรื่องของการขัดกันแห่งผลประโยชน์ หลักทั้งเรื่องของความอิสระการไม่ถูกแทรกแซงหลักว่าด้วยเรื่องของการขัดกันแห่งผลประโยชน์หลักเหล่านี้นะครับเป็นหลักมูลฐานเบื้องต้นที่ผมเอามาเสนอเป็นญัตตินะฮะเพื่อให้เพื่อนสมาชิกทุกท่านนะฮะให้ความเห็นชอบให้ชะลอไปก่อนดังนั้นที่มาไม่ได้มาจากผมที่ไป ก็ไม่ได้ไปจากผมแน่นอนนะครับที่ไปก็ต้องเป็นผ่านมติผ่านความเห็นชอบของเพื่อนสมาชิกทุกคนนะครับผมจะขออนุญาตนะครับ อ่านญัตตินะฮะที่ผมเสนอไปนะครับแล้วก็ได้รับความกรุณาจากเพื่อนสมาชิกนะฮะให้เสนอแล้วก็ให้นำเอ่อให้ลำดับที่ก่อนการพิจารณาญัตติที่เป็นญัตติที่ผมขอให้ชะลอนะครับก็ขออนุญาตเรียนอ่านเป็น ตัวตามตัวอักษรเลยกันนะครับ ก็ขอเสนอญัตตินะครับชะลอการแต่งตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อปฏิบัติหน้าที่ตรวจสอบประวัติ ความประพฤติและพฤติกรรมทางจริยธรรมของบุคคลผู้ได้รับการเสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่งกรรมการการเลือกตั้งและตุลาการศาลรัฐธรรมนูญรวมทั้งให้ความเห็นชอบกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติจนกว่าจะมีคำตัดสินในคดีที่สมาชิกวุฒิสภาจำนวนมากตกเป็นผู้ร้องและผู้ถูกร้องขณะนี้กราบเรียนประธานวุฒิสภาสืบเนื่องจากการประชุมกรรมาธิการวิสามัญกิจการวุฒิสภาครั้งที่ สิบสามทับสองพันห้าร้อย หกสิบแปด เป็นพิเศษเมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อย หกสิบแปด ปรากฏว่าที่ประชุมมีมติเห็นควรแนะนำให้ ประชุมที่ประชุมวุฒิสภาตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อทำหน้าที่ตรวจสอบประวัติความประพฤติและพฤติกรรมทางจริยธรรมของบุคคลผู้ได้รับการเสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่งกรรมการการเลือกตั้งจำนวนหนึ่งคน และบุคคลผู้ได้รับการเสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่ง ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจำนวนสองคนรวมทั้งให้ความเห็นชอบบุคคลที่จะดำรงตำแหน่งกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติซึ่งบรรจุเข้าสู่วาระ การประชุมในจะบรรจุเข้าสู่วาระการประชุมในครั้งที่หนึ่งและสองวิสมัยวิสามัญในวันที่ ยี่สิบเก้า และ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยที่คณะกรรมการการเลือกตั้งศาลรัฐธรรมนูญและคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติต่างเป็นองค์กรที่มีอำนาจหน้าที่ในการสืบสวนไต่สวนหรือพิจารณาคดีที่สมาชิกวุฒิสภาจำนวนมากตกเป็นผู้ร้อง และผู้ถูกร้องอย่างมีนัยสำคัญซึ่งส่งผลต่อการเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรดังกล่าวปรากฏรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง คดีที่สมาชิกวุฒิสภาจำนวน เก้าสิบสอง คน เสนอคำร้องต่อประธานวุฒิสภาเพื่อขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองพัน มาตรา หนึ่งเจ็ดศูนย์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วรรคสาม ประกอบมาตรา แปดสิบสอง ว่าความเป็นรัฐมนตรีของนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและพลพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วรรคหนึ่ง วงเล็บ สี่ ประกอบมาตรา หนึ่ง ร้อยหกสิบ วงเอ่อวงวงเล็บสี่และวงเล็บห้าหรือไม่กรณีแทรกแซงหรือครอบงำหน้าเอ่อหน้าที่และอำนาจในในคณะกรรมการการเลือกตั้งโดยใช้กรมสอบสวนคดีพิเศษเป็นเครื่องมือแทรกแซงกระบวนการตรวจสอบการเลือกสมาชิก วุฒิสภาอันเป็นการกลั่นแกล้งกดดันข่มขู่และครอบงำสมาชิกวุฒิสภาซึ่งเป็นฝ่ายนิติบัญญัติ ขัดต่อหลักการแบ่งแยกอำนาจและฝ่าฝืนหลักนิติธรรม ประเด็นที่สองคดีที่สองนะครับคดีที่สมาชิกวุฒิสภาจำนวนมากตกเป็นผู้ถูกกล่าวหาเป็นเหตุอันควรสงสัยว่าได้กระทำการอันเป็นการฝ่าฝืนพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภาพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดมาตราที่เจ็ดสิบมาตราประกอบมาตราที่สามสิบหก มาตราที่เจ็ดสิบเจ็ดวงเล็บหนึ่งมาตราที่ หกสิบสองซึ่งขณะนี้มีคณะกรรมการสืบสวนและไต่สวน กลางคณะที่ยี่สิบหกของสำนักงานสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งดำเนินการตามกระบวนการคดีอยู่ สาม คดีที่สมาชิกวุฒิสภาจำนวนหนึ่งร้อยห้าคนยื่นคำร้องต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติขอให้ตรวจสอบการปฏิบัติหน้าที่ของพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและพันตำรวจตรี ยุทธนาแพรดำอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด จากการรับพิจารณาคดีซึ่งสมาชิกวุฒิสภาจำนวนมากตกเป็นผู้ถูกกล่าวหาในฐานความผิดตามพรบป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองให้เป็นคดีพิเศษตามพระราชบัญญัติ การสอบสวนคดีพิเศษ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด โดยไม่มีอำนาจดังนั้นเพื่อเป็นหลักประกันในกระบวนการดำเนินคดีของศาลรัฐธรรมนูญของคณะกรรมการการเลือกตั้งและของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติที่สมาชิกวุฒิสภาตกเป็นผู้ร้องและผู้ถูกร้องจำนวนมากในขณะนี้จะดำเนินการไปโดยอิสระเป็นกลางปราศจากการแทรกแซงผู้ทำหน้าที่พิจารณาวินิจฉัยคดีจึงไม่ควรมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับคู่ความในคดีโดยเฉพาะในการให้ความเห็นชอบเข้าดำรงตำแหน่งดังกล่าวเพิ่มเติมในขณะนี้อาจจะทำให้เกิดความเคลือบแคลงสงสัยในความยุติธรรมความเป็นกลางและการขัดกันแห่งผลประโยชน์กระทบกระเทือนต่อความเชื่อถือศรัทธาของประชาชนในการปฏิบัติหน้าที่ต่อวุฒิสภา และทั้งสามองค์กรข้างต้นได้นะครับดังเจตนารมณ์ที่ปรากฏในตามรัฐธรรมนูญมาตรามาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบห้าที่ห้ามมิให้สมาชิกวุฒิสภาใช้สถานะหรือตำแหน่งเป็นสมาชิกวุฒิสภากระทำการใดๆอันเป็นลักษณะที่เป็นการก้าวก่ายแทรกแซงเพื่อประโยชน์ของตนของผู้อื่นหรือของพรรคการเมืองไม่ว่าโดยตรงหรือโดยอ้อม ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติหน้าที่ข้าราชการประจำเจ้าหน้าที่ของรัฐรวมถึงการบรรจุแต่งตั้งโยกย้ายโอนตำแหน่งเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนหรือการให้พ้นจากตำแหน่งเจ้าหน้าที่ของรัฐซึ่งการให้ความเห็นชอบบุคคลที่ได้รับการเสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระไม่ว่าจะเป็นศาลรัฐธรรมนูญกกตหรือปปชนั้น ในฐานะผู้ดำรงตำแหน่งองค์กรระดับสูงของรัฐไม่สมควรอย่างยิ่งที่จะมีมาตรฐานต่ำกว่าบทบัญญัติดังกล่าวด้วยเหตุผลข้างต้นอันเป็นความจำเป็นเพื่อประโยชน์แห่งรัฐข้าพเจ้าและคณะจึงขอเสนอญัตติดังกล่าวมาเพื่อให้ที่ประชุมวุฒิสภาพิจารณาชะลอการตั้งคณะกรรมการวิสามัญเพื่อทำหน้าที่ตรวจสอบประวัติความประพฤติและ พฤติกรรมทางจริยธรรมของบุคคลผู้ได้รับการเสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่ง กรรมการการเลือกตั้งและตุลาการศาลรัฐธรรมนูญออกไปก่อนรวมทั้งการให้ความเห็นชอบบุคคลที่จะดำรงตำแหน่งกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติจนกว่าจะมีคำตัดสินเป็นที่ยุติในคดีที่สมาชิกวุฒิสภาจำนวนมากตกเป็นผู้ร้องและผู้ถูกร้องตามข้อบังคับการประชุม วุฒิสภาพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองข้อที่สามสิบห้าเพื่อให้ที่ประชุมวุฒิสภาพิจารณาญัตติดังกล่าวและมีมติต่อไปท่านประธานครับก้อง เรียนอย่างนี้นะครับว่า มันมีช่องทางหลายช่องทางที่ผ่านมานะครับที่เสนอนะครับนะฮะโดยเฉพาะมีการข้อเสนอไปที่ศาลรัฐธรรมนูญผมต้องเรียนอย่างนี้ว่าโดยส่วนตัวผมไม่เห็นด้วยนะฮะผมได้พูดในทางสาธารณะไปหลายวาระแล้วผมไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งที่จะให้ศาลรัฐธรรมนูญแม้จะมีอำนาจตามกฎหมายก็ตามในการที่จะเข้ามาในการที่จะตรวจสอบหรือแม้กระทั่งในการที่จะถอดถอนหรือการให้พ้นจากตำแหน่ง ผมคิดว่ามันเยอะเกินไปมันไม่ได้ดุลในระบอบการปกครองผมไม่เห็นด้วยกับแนวทางในการที่จะยื่นศาลรัฐธรรมนูญผมเชื่อมั่นนะฮะอย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่ว่าเหตุและผลต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเหตุผลที่ไปร้องนะฮะต่อศาลรัฐธรรมนูญของเอ่อ สมาชิกวุฒิสภาจำนวนมากที่ไปร้องว่ามีการแทรกแซงกระบวนการตรวจสอบผ่าน ดี เอส ไอ นะฮะเหตุผลตรงตรงนี้ก็เป็นเหตุผลสำคัญที่ผมเอามาเสนอญัตติหรือแม้กระทั่งสมาชิกวุฒิสภานะครับผมขออนุญาตขึ้นสไลด์นะครับ สมาชิกวุฒิสภานะครับผมต้องขออนุญาตนะครับเปิดเผยชื่อและนี่เป็นสิ่งที่ควรจะได้รับการเป็นตัวอย่างแบบอย่างที่ดีนะครับทั้งสิบสามท่านที่เป็นกรรมการนะครับในการตรวจสอบประวัติของปปชผู้ดำรงตำแหน่งปปชนะครับได้ลาออกนะครับจาก การเป็นกรรมการนะครับด้วยเหตุผลนะครับเนื่องจากเป็นการป้องกันประเด็นการขัดกันแห่งผลประโยชน์ระหว่างปฏิบัติหน้าที่ประเด็นซึ่งอยู่ในประเด็นร้องทุกข์กล่าวโทษที่ได้ร้องทุกข์กล่าวโทษอยู่ระหว่างการพิจารณาของคณะกรรมการการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติอยู่ขณะนี้นะฮะต้องขอยกย่องทั้งสิบสามท่านที่นำทางไปเมื่อวันที่ แปด เมษายนนะฮะผมคิดว่าหลักการเรื่องการขัดกันแห่งผลประโยชน์นะฮะที่ทั้ง สิบสาม ท่านได้นำทางไปอยู่เนี้ยมันก็ยังผลมายังญัตติของผมที่เสนอดังนั้นการจะผ่านหรือไม่ผ่านเนี่ยฮะไม่ใช่ ความเห็นของผมนะฮะแต่ผมรวบรวมมาจาก เนื้อมูลนะฮะเรียกว่าเนื้อนาบุญของสภาแห่งนี้แหละครับที่เคยทำที่เคยเสนอที่เคยมีมติต่างๆออกมาเป็นญัตติตรงนี้ทั้งเรื่องของหลักการขัดกันแห่งผลประโยชน์ทั้งเรื่องของการป้องกันไม่ให้เกิดการแทรกแซงนะครับและในฐานะที่สมาชิกวุฒิสภาจำนวนมากในขณะนี้ที่เป็นทั้งผู้ร้องและผู้ถูกผู้ถูกร้องจะให้ความเห็นชอบต่อองค์กรนะฮะที่จะไปทำหน้าที่ในการตรวจสอบหรือว่าให้ความเห็นชอบต่างๆตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นกกต.ศาลรัฐธรรมนูญหรือปปช.ก็ดี องค์กรเหล่านั้นนะครับก็เป็นองค์กรที่จะมาตัดสินนะครับแปลว่าเรามีสถานะหนึ่งนะอย่างที่ผมเกริ่นตั้งแต่ต้นเรามีสถานะเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ นะจะกระทำการต่อพวกเราในฐานะที่เป็น ผู้ต้องหาหรือเป็นเป็นผู้ทำความผิดแล้วมิได้นะฮะนั่นใช่สองวันนี้เรามีสถานะที่เราถูกฟ้องมาจากรัฐธรรมนูญเองว่าเรามีสถานะเป็นผู้ให้ความเห็นชอบนะฮะกับองค์กรอิสระเหล่านี้นะฮะใช่ครับแต่อีกสถานะหนึ่งจะด้วยความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็แล้วแต่นะครับเรามีสถานะเป็นคู่กรณีหรือคู่ขัดแย้งในข้อพิพาทการที่เข้าไปมีส่วนร่วมในเรื่องตรงนี้นะฮะในห้วงเวลานี้มันอาจจะยังผลต่อความเคลือบแคลงสงสัยความเชื่อมั่นศรัทธาต่อประชาชนในการปฏิบัติหน้าที่ของเราซึ่งมีทั้งสิบสามท่านนี้เคยนำทางเราไปเคยเดินเรานำทางเราไปเรียบร้อยแล้วนะครับดังนั้นผมไม่เห็นเหตุผลอะไรที่เราจะ ไม่ชะลอนะครับถ้าอย่าปล่อยให้ทั้งสิบสามท่านนี้เดินเพียงลำพังนะครับเราควรจะทั้งสภาเดินตามท่านไปนะครับส่วนข้อกังวลนะฮะข้อกังวลนะครับว่ามีกฎหมายหรือไม่นะฮะให้เลื่อนนะฮะหรือเปล่านะครับผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับใช่ครับ ข้อบังคับนะครับ เอาละครับอ๋อ พอยหายครับขอโทษครับข้อบังคับนะครับระบุไว้ในข้อบังคับที่หนึ่งร้อยห้าชัดเจนนะครับเรื่องกรอบเวลานะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตให้ดูเลยนะครับเรื่องกรอบตัวเล็กหน่อยต้องขออภัยนะครับข้อบังคับการประชุมนะฮะหนึ่งร้อยห้าระบุไว้ชัดเจนนะครับนะฮะเรื่องกรอบเวลากรอบเวลามีอะไรกรอบเวลาเริ่มต้นครับกรอบเวลาเริ่มต้นในหนึ่งร้อยห้าวรรคสองเริ่มต้นจากการที่เราฟอร์มคณะกรรมการเซตหรือตั้งคณะกรรมการ การ สอบสวนพฤติกรรมนะครับประวัติพฤติกรรมของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองขึ้นมามีกรอบเวลาไว้นะครับก็คือหกสิบวันสามารถขยายได้สามสิบวันนะฮะเพียงแค่นั้นนะฮะถ้าก่อนการการเซตหรือการการตั้งเนี่ยยังไม่มีกรอบเวลาและหลังการตั้งเมื่อรายงานเมื่อทำรายงานเสร็จแล้วให้ส่งประธานนะครับตามมาตราตามข้อที่หนึ่ง เจ็ด เอ่อ หนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับแล้วก็หนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับและประธานมันอยู่เป็นเรื่องด่วนดังนั้นมันไม่ได้มีกรอบเวลาชัดเจนนะฮะถ้าหากว่ามีกรอบเวลาชัดเจนนะครับถ้าหากวันวันนี้นะครับหรือเมื่อวานนี้หรือเมื่อวานก่อนหน้านี้ช่วงเวลานี้นะครับถ้าประธานรัฐสภาไม่เรียกประชุมวิสามัญนะฮะเราก็คงต้องขอประธานสภาเรียกประชุมวิสามัญดังนั้นนะครับ สามารถเลื่อนได้ครับและที่ผ่านมานะครับญัตติต่างๆนะครับก็เคยมีการเลื่อนมาอยู่แล้วนะครับและต้องเรียนอย่างนี้นะครับผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับเพราะว่าไอ้กรอบเรื่องการขัดกันขออีกนิดเดียวครับท่านประธานกรอบเรื่องการขัดกันแห่งผลประโยชน์นะครับท่าน มัน มันเอ่อ นอกจากนะครับอยู่ในรัฐธรรมนูญแล้วนะครับมีบทบัญญัตินะครับในหมวดที่เก้านะครับต้องขออภัยนะครับหมวดที่เก้าชัดเจนนะครับว่าเรื่องการขัดกันของผลประโยชน์นะครับแล้วก็ มีข้อที่หนึ่ง หนึ่ง สี่นะครับที่ระบุไว้ว่าเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่ของสมาชิกวุฒิสภาสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยต้องคำนึงถึงต้องปราศจากการขัดกันแห่งผลประโยชน์นะครับรวมถึงไอ้หมวดที่เก้านะครับในรัฐธรรมนูญเองเนี่ยครับระบุไว้ชัดเจนนะครับว่าจะต้องไม่กระทำการที่เป็นการขัดกันแห่งผลประโยชน์ผมคิดว่าทั้งสิบสามท่านในวันที่แปดเมษายนที่ผ่านมาที่ตัดสินใจลาออกนะฮะท่านเล็งเห็นไว้อย่างชัดเจนและการเล็งเห็นนั้นนะครับต้องขออนุญาตนะครับยกตำรานะครับของอาจารย์กำชัยจงจักรพันธ์นะฮะซึ่งเป็นหนังสือของปปชเองด้วยซ้ำไปนะครับซึ่งระบุไว้นะครับน่าสนใจนะครับท่านว่าไอ้เจตนาเนี่ยแปลว่ามองเห็นได้ว่าจะ สามารถที่จะ ยุติหรือว่าเลือกที่จะเลี่ยงได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าไอ้หลักการเรื่องการละเว้นการ ขัดกันแห่งผลประโยชน์เนี่ยฮะมันอาจจะมีความพร่าเลือนนะครับมันอาจจะพิสูจน์ยากนิดนึงนะฮะต่อให้ไม่รู้ว่ามีเจตนาหรือไม่นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยฮะเขาใช้หลักว่าด้วยเรื่องของการบุคคลผู้มีอำนาจนะฮะที่มีส่วนต้อง ต้องที่จะใช้อำนาจนั้นนะฮะพึงหลีกเลี่ยงหลักการเรื่องว่าการขัดกันแห่งผลประโยชน์ในส่วนนี้นะครับหากสามารถหลีกหลีกเลี่ยงการกระทำนั้นได้นะครับผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นหลักการที่ พิจารณาแล้วและผมคิดว่ามันมีหลักฐานที่อยู่ในสภาแห่งนี้ก็คือการที่ทั้งสิบสามท่านนะฮะเคยเห็นถึงปัญหาตรงนี้นะครับก็เลยตัดสินใจลาออกและเหตุผลของการลาออกก็ถูกบันทึกในรายงานการประชุมด้วยนะครับอันนี้นะครับ นี่ครับสามารถไปดาวน์โหลดอ่านได้นะครับว่าเรื่องเพื่อป้องกันหลักการแห่งการขัดกันผลประโยชน์ผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับสุดท้ายแล้วครับก็หวังว่าทาง สมาชิกทุกท่านนะครับผมไม่ได้เสนออะไรที่ไปไกลกว่าสิ่งที่พวกท่านเคยทำมานะครับและที่มานะครับมันเป็นเรื่องที่พวกท่านนะครับได้เคยพิสูจน์ได้ในเชิงประจักษ์นะครับการเรียกร้องเรื่องความเป็นธรรมการเรียกร้องเรื่องเอ่อความเป็นอิสระของการตรวจสอบการไม่ถูกแทรกแซงนะฮะในห้วงเวลาการตรวจสอบโดยเฉพาะในสถานะของระหว่างคู่กรณีนะครับพวกท่านก็เลยได้พิสูจน์ต่อหน้าศาลรัฐธรรมนูญแล้วและศาลรัฐธรรมนูญก็มีคำสั่งนะฮะให้คุณ ทวีสอดส่องหยุดปฏิบัติหน้าที่นะฮะเพราะว่ามีข้อมูลบางประการที่เล็งเห็นได้ว่ามีการแทรกแซงนะฮะถ้าหากว่ามองว่าในสถานะตอนนั้นนะครับคุณทวีนะครับตอนนี้ด้วยนะครับเป็นคู่กรณีแล้วนะครับเราเองนะฮะวุฒิสภาเองก็เป็นคู่กรณีสำหรับ อีกประการหนึ่งก็คือเรื่องของการที่จะหลักเรื่องของการผลกระทบที่จะเกิดขึ้นนะฮะหลายคนกังวลว่ามันอาจจะจะเกิดสูญญากาศหรือไม่ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าทั้งสามองค์กรนะฮะสามารถผู้ที่หมดวาระก็ยังสามารถที่จะปฏิบัติหน้าที่ต่อไปได้รักษาการต่อไปได้นะครับอาจารย์นครินทร์เมฆไตรรัตน์นะฮะก็ยังสามารถปฏิบัติหน้าที่ต่อไปได้เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยฮะต้องให้อาจารย์สิริพันธ์นกสวนสวัสดีที่เราเองเนี่ยมีมติให้โหวตท่านตกไปนะฮะ ก็จะไปแทนแต่ว่าเราก็สามารถที่จะยืดเวลามาได้นะครับดังนั้นความความเรื่องของการที่จะเราจะไป ชะลอไปเนี่ยครับผลเสียของมันเนี่ยน้อยกว่าผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นนะฮะจากความเคลือบแคลงสงสัยหรือการสูญเสียที่จะเกิดขึ้นนะครับซึ่งมันจะมีผลไปทั้งเรื่องของการที่หากว่าเราตั้งไปแล้วแล้วมีปัญหานะครับความสงสัยมันไม่ใช่แค่ต่อต่อวุฒิสภาครับท่านประธานมันมียังผลต่อองค์กรอิสระที่เราให้ความเห็นชอบนั้นไปด้วยนะฮะแล้วก็จะมีผลติดตัวองค์กรอิสระนั้นไปนะฮะ เจ็ดปีนะฮะเราหมดเวลาละไปแล้วนะครับเจ็ดปีเขายังอยู่ดำรงอยู่นะครับแล้วมันก็กระทบต่อเทือนต่อระบอบที่เราเชื่อมั่นศรัทธาอยู่ตอนนี้นะครับ อีกอีกด้านหนึ่งนะครับหากว่าเขาเหล่านั้นนะฮะไม่ได้รับการพิจารณาให้การเห็นชอบนะฮะจะด้วยความดุลพินิจหรือ ทัศนคติต่อวุฒิสภาหรือตามหลักการหรืออะไรก็แต่ในมุมมองที่เราสอบสวนหรือว่าตรวจสอบประวัติหรือทัศนคติต่างๆเนี่ยฮะ แล้วเขาไม่ได้รับการเห็นชอบไปเนี่ยฮะมันก็จะเกิดความเสียหายต่อบุคคลเหล่านั้นก็จะไม่เป็นธรรมต่อบุคคลเหล่านั้นนะครับก็จึงเรียนมาว่าทั้งเรื่องของหลักกฎหมายมันมีช่องอยู่นะครับทั้งเรื่องของหลักเรื่องของการที่จะ พิจารณาระหว่างผลเสียที่จะเกิดขึ้นกับ ระหว่างผลเสียที่จะเกิดขึ้นเนี่ยฮะมันมันเห็นแล้วชัดว่าการชะลอไปเนี่ยฮะไม่ได้มีผลเสียเมื่อเปรียบเทียบกับการเดินหน้าต่อไปนะครับและสิ่งที่จะผ่านต่อไปนี้ก็อยู่ที่พวกท่านเองนะครับเพราะว่าผมไม่สามารถที่จะดันให้ผ่านได้นะครับ ก็หวังว่าพวกท่านจะพิจารณานะฮะให้ ความเห็นชอบในการชะลอหรือเลื่อนไปก่อนผมไม่ได้ตัดสิทธิ์ตัดอำนาจพวกท่านเลยการชะลอไปนั่นแปลว่าอำนาจของท่านก็ยังดำรงอยู่นะฮะในวันข้างหน้านะกลับมาใหม่ก็ยังเป็นธรรมต่อทุกฝ่ายก็ฝากไว้นะครับขอบคุณครับท่านประธาน